I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอยพี่น้องตั้งหลายนี่นะคะแต่แดนตอนนี้ก็อยู่ที่สวนอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำอะไรมาเอาผักถั่วน้อยอีกแล้วนะคะ นี่อุปกรณ์เตรียมแล้ว เอามีดไปเอา เออถุงก๊อบแก๊บมาจากที่บ้านแล้วนะคะ ก็ลงมือไปตัดผักกันเลยนะคะ ก็ไม่ได้มาทุกวันนะคะ ก็อาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็ มาก็มาไฟฟ้าพี่ๆมาด้วยนะคะ ก็ ถ่ายจากมือถือดีกว่านะคะไป เพราะว่าจะได้สะดวกสบายนิดนึง แต่ว่าก็ภาพอาจจะแบบ เออยืดยัดยืดยัดนิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบลงได้เร็วๆอะไรนิดนึงนะคะ วันนี้ เตรียมกับสาวไตหลงว่าจะมาถ่าย TikTok เอ่อวันคริสต์มาสนะคะ ก็เลยแบบใส่เสื้อสีแดงหาไม่มีแล้ว มีแต่ตัวนี้นะคะ ที่เป็นเสื้อสีแดงรวมกระโปรง <laughs> เดี๋ยวค่อยดู เพราะว่าไม่มีแล้วเสื้อสีแดงนะคะ ก็แม่ก็ได้รดน้ำ แล้วนิดนึง จะให้เอาตรงไหนเนี่ย จะให้เอาตรงไหนเนี่ย นี่นะคะ ก็ ดำปื้ดเลย ต้อง ดูข้างในว่า นี่ก็ไม่ใช่นี่ อ๋อ ทางนี้ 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 เอาทางนี้นะคะ ไป เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวเอาที่มุงออกก่อนนะคะ ก็ ดูสักนิดนึงนะคะ รายละเอียด โอเคค่ะ ไปเด็ดผักกันได้เลยนะคะ โอ้ ไม่ใช่อะไร เพราะว่ามันเปียก มันเปียกนะคะ ก็เลยแบบ อืม ไม่รู้จะตั้งได้ไหม เพราะว่า วันนี้ เอาขาตั้งมือถือมานะคะ ก็เลยแบบเตรียมพร้อม อันนี้ก็ใช้ถุงเก่าไอ้ที่รอบที่แล้วนะคะ เพราะว่าใช้แล้ว ก็เอามาใส่ต่อเอามาใส่ต่ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะเปียกๆสกปรกนิดๆไม่เป็นไรค่ะ มาตัดเลยค่ะ ตัดเลยตัดเลยใช่ใช่ใช่ มีด มันขาดเลย ขาดเลย เดี๋ยวก็รอดูคลิป พรุ่งนี้นะคะ เราจะเล่น ติ๊กต็อก กันนะคะ ก็ <laughs> จะให้ดูแบบเบื้องหลัง แล้วก็ตอนเต้น เอชา ไม่ค่ะ ไม่ใช่อะไรนะ เมื่อยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะยืนข้างบนแล้วนะคะ จะยืนข้างบนแล้วนะคะ เพราะว่าไอ้นี้เอาเอารอบสองนะคะ ก็เลยแบบ เวลาตัด ต้องระวังไอ้ที่อันเก่า ไม่งั้นกลัวมันแก่ไงคะ ก็เลยแบบต้องดูดีๆ ไม่เหมือน อ่า ออกรอบแรกนี่ก็คือจับแล้วก็รวบรวบง่ายมากค่ะ แต่อันนี้คือยากนิดนึงนะคะ ดู มันออกไม่เท่ากัน วันนี้มาสองคนกับแม่นะคะ ตอนนี้แม่ก็ได้รดน้ำผักไว้ก่อน อันนี้ก็รดแล้วนะคะ จะได้เอาเวลาเก็บเกี่ยวผักไว้จะได้มันไม่เหี่ยวนะคะ ก็เลยแบบรดไว้ก่อน ก็ เออผักกาดผักกวางตุ้งก็ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อ่ะ อุ้ยอุ้ย <sighs> ดูกันก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว มาดูว่า ใกล้เสร็จแล้วค่อยมาดูอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะมา อ่ะนี่นะคะ กว่าจะหมดไปหนึ่งแปลงก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ได้ผักประมาณนี้ ดูฝีมือน้องเหมยนะคะ ก็ เป็นยังไง เรียบเลย ไม่เหลือ ไม่เหลือค่ะ ทางนี้ก็ หมดเกลี้ยงค่ะ ฮ่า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  เอาจนแบบเมื่อยขาเมื่อยหมดเลยนะคะ ก็ยังไม่หมดนะคะ แม่บอกว่าทางนู้นยังมีอีก เมื่อไหร่จะเสร็จนะคะ ก็ โอ้ย กล้องวางก็ไม่ได้อีกอ่ะโอเค ไปตัดอีกก็แล้วกันนะคะ ไปไปดูแม่กันว่า ไปถึงไหนแล้ว ทางนู้นทางนู้นทางนู้น อ๋อมีอะไรนะ ผักผักปั๊มผักชีผักชีนะคะ ที่ฝั่งไทยจะเรียกว่าผักชี บออันนี้นกนั่นดาตรงผักขน้อยอันใหญ่
Ừ,
เนี่ยอันนี้ปล่อยให้มันใบใหญ่ๆนะคะผักถั่วน้อย
Dạ lái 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 này lúc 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 dạ.
อันนี้นี่คือน่ากิน น่าน่ากินกว่าที่ ไม่มีใบไม่มีใบนี่ก็คือยำกินอย่างเดียวถึงจะอร่อยแต่มีใบแบบเนี้ยเอาใส่ข้าวซอยน้อยใส่อะไรเงี้ยอร่อยนะคะ เดี๋ยวขอหาที่วางก็ ดูแม่ไปนะคะ
Đi chạy. Ê, thế là cho ăn.
ก็จะมาเอา ผักถั่วน้อยกันนะคะ ถุงใหม่ อันนี้แม่เพิ่งโรยขี้ไก่เข้าไปใหม่ๆสดๆ หมอดำให้กันนะ ฮะ แม่รอทางโน้นก่อน รู้สึกว่าเมื่อยแล้วไปค่ะไปค่ะไปค่ะ ไปดู รอบสวน น้องเหมยดีกว่านะคะ โอ้ทางโน้น
Có rất là
นี่นะคะ ผักกาดยังมีอยู่นะคะ ผักกาด สามเพกนี้ก็คือแบบได้กินยาวๆรัวๆเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็มุดเข้าไปที่นี่ดีกว่า ไม่เอาขึ้นละ มุดเข้าไปเลย เออ โอ้โห ยังเหลืออีกเยอะนิดนึง เออ โอ้ ก็จะตัดตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อย ตัดแล้วค่อยมาคุยกันนะ นี่นะคะ เสร็จไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งเพกนะคะ อีกหนึ่งแปลง <laughs> เพราะว่าภาษาลือจะเรียกว่าเพกเพกเป็นหนึ่งเพกสองเพกแต่ภาษาไทยจะเรียกว่าหนึ่งแปลงสองแปลง ได้สองแปลงได้เยอะมาก ปวดเอวหมดแล้วไป ไปพักกินส้มก่อนนะคะ ตะกี้เอาส้มมาด้วยนะคะ ทางนู้นไม่ค่อยมีนะคะ หมด หมด นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อยมากก็มานั่งกิน ส้มแป๊บนึง ก็ได้ผักเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเยอะ มันมีแบบสองแปลง นิดๆสองแปลงเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่ค่อยออก ที่บ้านแม่เก็บไว้ก็มีเยอะมากนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากกินนะคะ เดี๋ยวจะไปยำกินดีกว่า อยากกินหลายวันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เห็นเจ้าหอมยำบ่อยๆ ก็ยำเก่งแล้วยำเป็นแล้วนะคะ อืม มาตั้งแต่บ่ายสอง ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้ว นานเหมือนกันนะคะ เอาผัก หนึ่งแปลงหนึ่งแปลงก็โอ้โห นานเหมือนกันใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะ อืม วันนี้ใส่ หลวงพ่อเออหลวงปู่แหวนมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ใส่นานก็เลยแบบคิดถึง ก็เลยจับมาใส่ <laughs> เออมาเอาผักตอนที่ หน้าหนาวนะคะ ก็ รู้สึกว่า ไม่ร้อน หนาว เพราะว่าเป็นหน้าหนาวเนาะ รู้สึกว่าไม่ร้อนค่ะดีๆไว้นะคะ ถ้ามาตอนหน้าร้อนเนี่ยโอ้โห แบบ เหงื่ออะไรเอ่ยเต็มหมด แต่ว่า วันนี้ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าสาวไตหลงของเรามารอแล้วหรือยังนะคะ น่าจะแชทหาน้องเมย์อยู่แต่ว่า ไม่มีเน็ตไงคะ ตรงนี้ไม่มีเน็ต เดี๋ยวถ้าฟ้า อืม ถ้าฟ้าตกดิน ฮะ เดี๋ยวตะวันตกดิน <laughs> ฟ้าจะตกดินยังไงเนี่ย เดี๋ยวตะวันตกดินนะคะ ก็จะเริ่มหนาวมากๆนะคะ ท่าขี้เหล็กนะคะ สิบเอ็ด ถึงสิบเจ็ด ยี่สิบสอง องศานะคะ ประมาณนี้นะคะ หนาวมากนะคะ ก็ตอนกลางวันแบบนี้ก็น่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด น่าจะยี่สิบห้าน้องเหมยว่านะคะ เพราะว่า อยู่ที่บ้านอะเย็นมาก ถ้าอยู่ในที่แดดอะก็จะอุ่นๆ น่าจะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศานะคะ ตอนกลางวัน แต่ถ้าตอนกลางคืนตอนเช้า อยู่ที่ สิบเอ็ด องศาถึง เก้าก็เก้าเนี่ยยังไม่มี ยังไม่ค่อยขนาดนั้นนะ น่าจะ สิบเอ็ด องศา แม่รดน้ำต้นไม้ บรรยากาศที่นี่ก่อน ดีมากนะคะ ถ้าแบบ ตอนหน้าร้อนมาอยู่ตรงนี้ก็เย็นเย็น ไปเราพาไปดูแบบ เพราะว่าผักแม่ก็เอาแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนที่เอาผักให้ดูเยอะๆเนาะ เพราะว่า รอบที่แล้วก็ดูเยอะแล้วนะคะ ก็เลยแบบ ให้ดูนิดๆ อืม รดน้ำต้นไม้ หนูเป็นลูกคนสวนค่ะ หนูเป็นลูกเจ้านาแต่ไม่มีนานะคะ มีแต่สวนนะคะ ต้นกล้วย กล้วยยังไม่เห็นใหญ่สักทีอ่ะ เห็นมันออกหวีตั้งแต่ ก่อนที่จะมาทำสวนอีกนะคะ ไม่เห็นมันใหญ่เลย ใบเตยนี่ก็คือเริ่มใหญ่มาทีละนิด โอ้ แต่ตอนนี้ลมพัดมาเย็นมากเลยนะคะ เย็นมาก เรามาดูต้นมะนาวกันนะคะว่า มะนาวไม่มีสักลูก โห อันนี้คือปลูกไว้เป็นปีๆแล้ว สอง ปีๆ ปีๆกว่า สองปีแล้วนะคะ ก็ได้กินลูกมันแค่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่ค่อยได้ออกนะ ไม่ค่อยออกผลเท่าไหร่นะคะ โอ้ย เริ่มเมื่อยละ วาง <laughs> วางแล้วคุยกันดีกว่า ดู บรรยากาศข้างหลังไปนะคะ คุณแม่ เพราะว่ากินส้มนะคะ วันนี้ก็นี่นะคะ ข้างล่างดำข้างบนแดง <laughs> โอ้ย มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่สวยงามมาก ดูดูไปนะคะ ก็เหมือนเราอยู่ที่ ในสวนหรือที่ไกลๆที่ไม่ใช่ในเมืองนะคะ แต่ที่จริงมันอยู่กลางเมืองเลยนะ ในเมืองเลย อ่ะ หมดแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวแล้วรอแม่เสร็จแล้วก็ กลับบ้านนะคะ กลับบ้านแล้วจะให้ไปดูผักที่เอาไปนะคะ มีเยอะมาก แต่ว่าลูกค้าสั่งอยู่แต่ก็เยอะกว่าที่ลูกค้าสั่งอีกนะคะ เพราะว่า เอาไว้กินหน่อย แล้วก็ถ้าลูกค้าตอบมาก็เอาขายอย่างนี้นะคะ ไปค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ ไปดูผัก เราได้อะไรบ้างนะคะ ไม่นี่ ได้ผักกาด ผักถั่วน้อย ไปเลย ไปเลยนี่นะ ผักถั่วน้อย ผักกาด นี่นะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปค่ะ เอากระเป๋าแม่มา อ่ะ อุ้ย กระเป๋าแม่ว่ามีแต่อะไรนะ อ่ะ ให้แม่เอากระเป๋าไป
บ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
ตีหันเอ็มมีสังหรอมั้งจ้ะ นี่แหละ ไปค่ะ กลับบ้านนี่ ผักได้เท่านี้ ไปเลย เอามอเตอร์ไซค์ กันมานะคะ
กินก็ได้ใช้ยาก็ได้เอา
โอ้ อืม นี่นะคะ ใส่เรียบร้อย ไปค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ แม่เปิดประตูรอแล้วเด้อ อ่า นี่นะคะ ผักที่เอามาแล้วก็ผักที่มีไว้ในตู้เย็นเยอะแยะนะคะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.